ดูอยู่ว่าถ้าเงินตรงเนี้ยผมไปมองดูว่าถ้ามันกระจายไปที่ผู้ปกครองเนี่ยมันอาจจะดูแลได้แค่ครอบครัวเดียว แต่ตอนนี้ที่เราทำโมเดลที่สมาคมเนี่ยทำเป็นตัวอย่างนะปรากฏว่าตอนนี้เด็กที่ได้มาตราสามสิบห้าหรือสามสิบสามไปอยู่ที่สมาคมเราเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรได้หมดเลย
อืม อืม
แล้วก็ใช้เงินตรงนี้แล้วต่อไปเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุยกับแหววเนาะที่อ่างทอง
อืม
เขาก็เนี่ยถ้าเราพื้นที่นะต่อไปผมคิดว่าจะใช้โมเดลแบบตาบอดอ่ะ ก็คือซื้อที่ให้กับพวกเราไปเลย
โอ้โห
อาจจะ หนึ่งไร่สองไร่ห้าไร่แล้วแต่ที่ผมว่าต่างจังหวัดไม่แพงหรอก
อืม อืมเออ
เสร็จแล้วเราจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเด็กเรา
เปิดร้านกาแฟอืมเนาะ
เราไป เกณฑ์เด็กมาได้เป็นร้อยคนอ่ะมาอยู่ตรงเนี้ยอย่างตอนนี้สมาคมผมบอกให้เลยนะเปิดเจ็ดวัน นะครับตอนนี้สมาชิกจังหวัดน่านไปนอนอยู่ที่คนหนึ่งนะน้องธันวาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็มาจากสุพรรณอีกคนหนึ่งน้องแก้มอ่า
อืม
ตอนนี้มานอนแบบ น้องธันวาเนี่ยแรกแม่มาส่งเนี่ย เพราะตอนนี้ผมกำลังอย่างนี้นะเมื่อกี้อิ๋วมากระซิบผมขนลุกเลยบริษัทลูมิตัมซึ่งเป็นลูกค้าที่บริษัทผมนะครับ
อืม
เมื่อกี้เขามาบอกเป็นเท่าไหร่แล้วอิ๋ว เจ็ดสิบคนแล้ว
เจ็ดสิบคนเอาปรบมือดังๆครับนี่เจ็ดสิบ
จากเดิมที่เขาบอกห้าสิบเป็นหกสิบ
เอ อเจ็ดสิบรายนี่แหละ
ตอนนี้ผมได้จ้างงานมาตราสามสิบสามเนี่ยหรือสามสิบห้าก็ได้แต่ส่วนใหญ่สามสิบห้า ก็คือเราจะมีจ้างเหมาบริการคำว่าจ้างเหมาบริการวงเล็บสามเนี่ย
อืม เออเนาะ ครับ
สามารถจ้างได้ทั้งผู้ปกครองและก็เด็ก
ถูกต้อง
ตอนนี้มีผู้ปกครองหลายคนมาเทสที่สมาคม
เอ้ย
มาเป็นแม่บ้านมาเป็นแม่แม่ครัว มาคอยดูแลเด็กมาดูอะไร
เอาพี่ด้วยเหรอ
แล้วตอนนี้โมเดลเนี่ยมันทำให้เกิดการพัฒนาเนาะน้องบัมเป็นไงบ้างไอ้ไอ้แชร์นิดนึง
เอาเหรอ
อ่า
อ่ะนิดนึงอ่ะ
นี่ขนาดแค่เราทดลองจากสมุทรปราการนะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
แล้ว อ่าดีดียังไงดีไงอ่า
โอ้โหนิดเดียวก็ดี
<laughs> อ๋อนิดเดียว
ดีค่ะ ตอนนี้น้องแต่ก่อน ไม่ทำอะไรเลย
อืม
แต่ตั้งแต่มาเข้าสมาคมอะค่ะ ได้ประมาณหกเจ็ดเดือน ตอนนี้ บุคคลภายนอกที่เขาไม่รู้จักน้องอะค่ะ เขาจะบอกว่าน้องเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
เก่งขึ้นมากค่ะ ก็ดีใจค่ะ
อืม ครับ
นี่นะ
คือคือผมว่าตรงนี้มันเป็นพลังอันหนึ่งที่ที่จะทำให้ได้แล้วก็ตอนนี้มีหลายชมรมนะที่อย่างสระแก้วกาญจนบุรี แล้วก็นครปฐมอยุธยาต่างๆเราเนี่ยผมว่าที่เริ่มทำเป็นโมเดลแบบนี้เอาเด็กเข้ามารวมศูนย์กันเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราได้จ้างงานเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราคงได้จ้างงานเยอะมากเพราะฉะนั้นเมื่อเราตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เราจะปรับเข้ามาระบบ ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะถ้าเกิดเราไม่ทำตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวมันก็จะล่มสลายคล้ายๆคณะสงฆ์อย่างเงี้ยเนาะที่เกิดขึ้น
อื ม ชนะสอง
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้มีระบบในการตรวจสอบถูกป่ะเงินเขาอยากจะใช้อะไรก็อะไรได้หมดเลยนะครับ
เอาจริงด้วย อืม
มันก็เลยไปอยู่ที่สี กา
เพราะว่ารายเรื่องรายได้ของลอตเตอรี่ที่ผ่านมาค่ะ
เออ
เราก็จะช่วยหลายเรื่องเนาะอย่างเรื่องโคตั้งแต่โควิดนะคะ
ใช่
น้ำท่วม
อืม
นะคะ อย่างภาคเหนือแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือจังหวัดน่านเนี่ย
เนี่ยตอนนี้น้ำท่วมภาคเหนือใช่ใช่
น่าน
ใช่
เนี่ย
ส่งส่งมาละ
ค่ะแล้วก็มีเรื่อง
เนี่ย
เรื่องสงครามเรื่องอะไรที่เรา
อืม
สงคราม
จะต้องช่วย support นะคะ
เนี่ยนะ
เนี่ยเมื่อกี้ก็นั่งคุยกินข้าวกันก็คุยกันเนี่ยเดี๋ยวพี่นาฏตอนนี้พี่นาฏก็เป็นศูนย์อพยพแล้วนะก็เลยเดี๋ยวเราจะส่งเงินเข้าไปช่วย
ครับ อืมถูก
นะครับที่กันทรักษ์ก็เหมือนกันสุรินทร์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะมีส่วนร่วมในการมีกำลังในการช่วยตรงนี้ได้เยอะมากขึ้น
ถูกถูก ใช่ใช่
นะผมว่าอันนี้จะเป็นอีกโมเดลหนึ่งเนาะก็อยากให้พวกเราที่เป็นประธานชมรมก็ต้องเสียสละด้วยเพราะที่ผ่านมาเราทำมาแล้วล่ะ สองสาม ปี เสียง
อ๋อเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
อ๋อบัมเหรอ
เนี่ยบัม
อ๋อเสียงบัมเสียงบัม
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวขอคำถาม
คำถาม
ครับ
ก็ขอไมค์หน่อยคุณหน่อง
ได้ครับ
หมดเวลายังคุณหน่อง
อ๋อ
คือถามเรื่องลอตเตอรี่อะนะคะ ที่ว่ามีจดหมายแจ้งมาที่สมาคมอ่ะเพื่อนๆจะได้ทราบว่าโดนร้องเรียนเรื่องอะไร จะได้ไปเตือนสมาชิกที่
โอเค
จะคิดจะไปกระทำผิดหรือทำอยู่แล้วจะได้ แก้ไขถูก
ได้ อ่ะไม่อัน
อ๋อสงสัยอันน่าจะจงลงที่ไลน์ประธานลอตเอ้ไลน์ลอตเตอรี่อะค่ะ แต่มีฉบับหนึ่งที่ลงไปในไลน์ประธานเหมือนกันก็คือว่า
อืม
เอ่อไปตรวจแล้วไม่พบจุดจำหน่ายที่แจ้งไว้ค่ะ
อืม
และตอนเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเราจะส่งแค่กรุงเทพใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้เขาลงตรวจต่างจังหวัด
อืม
มีแม่ฮ่องสอนลำปาง
ใช่
สุราษฎร์พังงา
ครับ
เนี่ยค่ะ สระแก้ว
ถูกต้อง
ใช่
นะ
คือกลายเป็นลงตรวจต่างจังหวัด ซึ่งซึ่งมันไม่เจออะค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่บางทีเราก็จะบอกว่าขายที่ชมรมแต่จริงๆแล้วเราวิ่งขายอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมผมมองอันหนึ่งก็คือโมเดลหนึ่งเนี่ย เออพอประธานชมรมบางคนพอไปวิ่งขายลอตเตอรี่เนี่ยก็ไม่มีเวลามาทำโครงการไม่มีเวลาไปหาจ้างงานไม่ทำอะไรก็เลย
อืมอืม
ก็ไปวุ่นวายเนี่ยโอ้ฉันก็เครียดไว้ขายไม่หมดเหลือยี่สิบใบเหลือมากลับกลายไปโฟกัสเรื่องนู้น ไอ้แทนที่มันจะมาโฟกัสในเรื่องงานที่เราจะต้องรับผิดชอบ
อืม
มันกลับกลายไม่ใช่ไงเราก็เลยต้องเนี่ยต้องเปลี่ยนโมเดลด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยพอมันไปสักพักหนึ่งมันมันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะ อ่ะคำถามมีใครอีกเมื่อกี้เห็นแม่แต่ยกหรือคำถามเดียวกันอ่าโอเค
อ่าโอเค
ปีปีที่แล้วเราจะเจอเรื่องเอ่อไปขายต่ออย่างเมื่อก่อนนี้มันจะมีเรื่องเอ่อฉลากพัดอะไรค่ะ
อีกอีกอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ พักเบรก
ใช่
แต่ปีนี้คือไม่เจอจุดจำหน่ายตามที่แจ้ง
กันเนาะ ครับ ก็
ก็เดี๋ยวอันเนี้ยให้เราถกเถียงกันก่อนนะก็ลองคุยกันดูแล้วเดี๋ยวเราช่วงท้ายๆเราก็จะมาคุยทีหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
ให้หลักคิดตรงนี้เนาะแต่ก็เราก็จะได้เงินอย่างเงี้ยไปแล้วก็ ไม่ก็เรื่องลอตเตอรี่นี่แหละเรื่องราคงราคาเรื่องอะไรว่าไปอันนี้คุยเฉพาะภาคกลางนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปคุยภาคอื่นอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดพวกเราเห็นด้วยโอเค
อืม ครับผม
นะครับก็ตามนั้นนะโอเคครับตบมือให้แม่อัญครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะครับ
คือเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยอย่างนี้นะครับ คือพักหลังเนี่ยผมสังเกตว่ากองสลากเนี่ยเขาไปตรวจกันเยอะมาก ถูกป่ะผมไม่รู้เหตุผลเพราะอะไร คราวนี้ผมผมแนะนำหลายคนไปแล้ว คือเวลาไปตรวจเนี่ย ผมเชื่อส่วนใหญ่ไม่เจอหรอก ถูกป่ะผมเชื่ออย่างนั้นเหตุผลเพราะว่าบางทีเราขายหมดก่อนบางทีเราไปเข้าห้องน้ำบางทีเราไปขายข้างนอกมันก็ไม่เจอตัวไงแล้ววิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเนี่ยเราต้องมีแผงตัวเองอยู่แล้วแน่นอนอันนี้ถ้าใครไม่มีแผงตัวเองเนี่ยแสดงตัวเองไม่ขายจริงนะ ต้องมีแผงตัวเองถูกป่ะเพราะฉะนั้นเวลาตัวเองไม่อยู่ว่าตัวเองไปธุระคุณติดป้ายหน้าแผงเลยว่าไปเข้าห้องน้ำวันนี้ไปวิ่งขายงานวัดวันนี้หวานไปติดเบอร์โทรเรียบร้อยเลย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่อืม
ถูกป่ะว่า ดิฉันนายแดงนะ
เดี๋ยว
มาตรวจแล้วไม่เจอโทรหาเบอร์นี้นะถูกป่ะไม่ใช่ไม่ขายนะ
เดี๋ยวจะเบรก อืม
ให้มันหน้าให้มันดูไปเลยว่ากูขายจริงเว้ย ถูกป่ะผมเชื่อไม่เจอหรอกผมบอกเลยคุณติดชื่อไปเลยจะเบอร์โทรไปเลยมาตรวจเมื่อไหร่โทรหาหนูหนูไม่ขายหนูขายงานวัด
อ่ะอ่ะ อ้าวโอเค
ถูกป่ะว่าไปเลยนะ
โอเค
เอาตามตามนี้เนาะ
เดี๋ยวนะ ขอเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยใหม่
เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อเอาละปรบมือให้กับพี่เกียรติของเรานะครับแล้วก็คุณอันของเราเราไปรับเบรกก่อนนะครับสิบห้านาทีนกหวีดจะเป่าเราต้องรีบกลับเข้ามา
ขอให้ตรงเวลานะครับ
นะครับเอามาทานในห้องประชุมได้
กี่นาที เท่าไหร่กี่โมง